สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวอูฐจิ๋วนะครับผมมันจะเป็นไงเดี๋ยวดูกันเลยเนี่ยผมนี่อูฐจิ๋วอูฐจิ๋วนะครับผมนี่เป็นไง เป็นไงนี่อูฐจิ๋วนะครับผม แต่แต่ทำไมตัวตัวมันเหมือนวัวมากกว่าทุกคน ผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็น น่าจะเป็นอูฐละมั้งทุกคน เป็นไงนี่อูฐจิ๋วนะครับผมนี่ ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมอูฐจิ๋ว ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ